อ่ะสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ไปหาบ่าวสุกอีกทุกคนเลยมาหาบ่าวสุกตอนแรกแต่ว่ามาสุดนี้มีเครื่องมาฝากสิเอาเครื่องมาให้เมียบ่าวสุกเพิ่นเฮ็ดต้มเส้นสู่กินทุกคนเลยไปเฮาสิเข้าไปหาเพิ่นสิว่าจังได้เฮาเอามาให้เพิ่นเฮ็ดสู่กินไปเข้าไปหาเพิ่นทุกคนเลยอ่ะสบายดีเนาะทุกคนเนาะบ่าวสุกเพิ่นกินต้มเส้นมื้อนี้
เอามาเด้อทุกคนเด้อ
เออ
ตบเส้น
ต้มเส้นแบบเพิ่นบ่ใส่หมักพริกเลยสูตรนี้ แบบข้าวแกนแลนเลยเนาะ
เฮ้ยแบบต้มจืดนะเอ้ย
<laughs> แบบต้มจืดนี่เออนี่แบบต้มจืดอืมอืม
ไม่ได้บอกผิดอ่ะ พักเต็มเลย
เออแซ่บบ่
อืม
ตัวนี้ถั่วข่อย ซื้อมาให้บ่าวสุกเพิ่นเฮ็ดสู่กินทุกคนเลย
หมกปิ้งก็มีนะเอ้ย
อืม แซ่บบ่น้องไซน้องแพร แซ่บเนาะ
แซ่บ
อืม บ่าวสุกเด้
โอ้ยแซ่บนะเอ้ย
แซ่บบ่
แซ่บได้ซีมือบ่สุกแล้วเฮ็ด
เอามาเด้อทุกคนเด้อ
อืม
โอ้มันนั่นเห็ดไก่อบเผืองมันนี่ต้มเส้น
อืม
อืม
ต้มเส้นหล่อนทุกคนเอ้ย
ลืมอันนั้น โอ้ยลืมเจียวผิดคนเลย
อืม
มันคำแล้วก็โอ้ยกินเลยกัดเอาแล้ว จับกะปิเอา
จับกะปิกัดกินเอาเนาะ
เลย
เด้อทุกคนเลยมากินต้มเส้นเฮือนบ่าวสุกเปิดนี่ เปิดเลย ข่อยเอาเองข่อยขอเอาหลายๆหน่อยแน่ สีสันก็อาจสิจืดสืดหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าบ่มีไผกินเผ็ดทุกคนเลย ต้มเส้นร่อนมื้อนี้ ตัวนี้มักถั่วดินผู้ใดอยากใส่ก็ใส่เนาะ ไปห่อมัดแต่เหือนตัวนี้
มันนั่นที่จะเอาเปลืองหมูหมูไปกินโอ้ย
เออ
ไม่ได้นี่ วันนี้ซื้อกระดูกหมูกับเส้นมาต้มกินเพื่อนเฮา กินเรียบพันเรามันบ่แซ่บโอ้ย
โอ้ยมีผักหอม ใส่ ใส่แล้วกินเยิงเมื่อไหร่ทุกคนเอ้ย
ซื้อก็ซื้อเส้นร่อนโอ้ยปอกเฟอร์ซื้อมาให้กินกับบ่ซื้อ
โอ้ยเสียหลอดนี่แหละเนี่ยหมักตัวนี้เนาะ หมักตัวได้ก็กินตัวนั้นแหละใส่หมักหน้าข่อย
เอาไปแนะนำไปเออ
หมักหน้าอีกแล้วจะ
อันนั้น
ผ่าเพิ่นก็ได้
เด้อทุกคนเด้อ
ว่า ว่าเพิ่งจะคลองอะไรเนาะ
วันนี้มากินต้มเส้นน้ำปลาซุปเด้อทุกคน
อืม ต้มเส้น ใส่บักหน้าน้ำน้อยนึง หมดเลย
อาหารแรงมันนี่ต้มเส้น
มากินไก่อบเผือกน้ำเผื่อนเหมือนนะ ป่ะ มันยืงบ่ของข่อย
เอ้ยจักเจ้า อะไรเอาดียันกินมุนยันแต่บ่ทันหมู่
<laughs> อย่าบ่ทันเมียบ่ เอาเอากระพีขุดเลยทุกคนเอ้ย
โอ้ยตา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 ย ตายหนาวตายหนาว
อืม โอ้ย มักพริกมักพริกกับบ่เผ็ดเนาะ
เอา
อืม
โอ้ก็เตรียมผีสุกอีไหนนี่โอ้ย
หึ
ก็กัดของผีสุก ก็ใส่มือแล้วทุกคนเลยมันจังแสบ
ก็จะยังผิดสุก อาบน้ำเอาได้กันหมดแล้วเนาะ
โอ้
น่าจะคอยบ่ทันอาบ กัดกับว่าบ่ว่าบ่พริกบ่สุกบ่เผ็ดก็เผ็ดคือกันเด้อ เผ็ดคือคนบ่
โอ้ มือเนื้อทาง
โอ้ผักกับแกล้มก็หลายอยู่เด้อ
กินเส้นบ่แซ่บบ่ได้ดอกอีไหนซื้อซื้อแนวนี้ซื้อเพิ่มมาก็บ่ซื้อโอ้ย
อ้าว บ่แซ่บพัดว่ะ บ่แซ่บบ่กินนะของฟรีค่ะ อืม นอนทุกคน ของฟรีบ่แซ่บบ่รับกินนะ
ตบเอาระบาดเหอะมันต่อไผเด้อ
อืม อืม เฮ้ยแซ่บบ่นางใส่นางแผล อืม เมียเดียวยังว่าแซ่บ
แซ่บไปเลยพวกอันนี้จากจากลัง
อยู่เจ้าแหล้วว่าบ่แซ่บ
ผสมจากใส่เกลือจากใส่แป้งนัว มาทำแซ่บแป๊บเดียวในกล่องไว้น้ำอีนาย
บ่ค่อยปรุง
อืม
ลาวเลยบ่ได้ปรุง เบิ่งคนบ่แซ่บหมดแหละ
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวข่อยซื้อเส้นหรือว่าอีช่างมา เกี่ยวคนปรุง แม่นบ่ล่ะ
อืม
ไผสิเป็นคนปรุง
ข้อยก็กาแฟ
เหมือนใส่กุ้งเค็มกับบ่เค็ม
เบิดอยู่บ่ข่อย
โอ้ยสิไปจาง
อีนางแพรมันบ่ได้ปลาผู้ควมอยากกินบ่ทันหมู่ กลมกลมใส่กระถ้วยเอ้ยบ่ได้มากอง
เคยกินอยู่บ่
จากลา โอ้ไอ้แม่อันนี้กินมึงแปดเถื่อ
อืม บ่ใส่นางแผล
<laughs> พอดีนะ
เรารู้มาสุกบ่สิได้กินแล้วนี่ค่ะ ถ้าถ้าจำแต่แจ่วหั้นแหล้ว
โอ้ยคือ โอ้ย คือจีนไว้ตู้เย็นพุ่น
บ่
ซี้นหั้นเลาซื้อแต่แนวนี้เลาบ่ได้ซื้อกินเลยเลยดอก
อืม บ่ อืม
อันนี้สิอยากเอ้ย อันนี้มากินออกคลิปน่าซื้อเนาะอันนี้กิน
บ่
อืม
สุดๆสิไม่ไหว ไหว
มาอะไรอยู่
ปีเสียนี่ไปได้ถึงมือใหม่
โอ้เหมือนกับแม่
อ้าว
อืมบ่แซ่บมันก็
ยังแหละ ในตู้
บ่ อืม
โอ้ ไปบอกเราเรากำลังทากินและอันนี้น่ะอันนี้ฮะ
ถ้ากินหยังมือใหม่พู้นแหล้วมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ อืม
มามันจะกินน้ำโมกินน้ำโมใส่คลิปน้ำโมกันนะ
กินน้ำหมูหยังนี่ข้อยก็ซื้อมาสู่กิน
อู้
เบิ่งพุก็จะบ่แซ่บเบิดล่ะ
เจ้าใหม่ โอ้ยจะกินเขาคือแล้วจะกิน
เราจะเอาใหม่แล้วทุกคนเอ้ย เรามาจะมาเขียน อืมมาเลยทุกคนเอ้ย มากิน ต้มเส้นเพื่อนบ่าวสุกมาเนี่ย สีสันกันคือต้มจืดนี่แหละทุกคนเลยเพราะว่าบ่ได้กินเผ็ดเนาะ มา เอากลับมากีเอา <coughs> อืมคือดังกว่า อืม
โอ้ขี้ขัดกะลีนะแพ้กินจะมาปากพวกคู่ โอ้ยอย่าใส่อย่าใส่เลยเบิ่งโอ้ยปุ่น ทุกคนเอ้ยเบิ่งพักกันเลยเต็มกระทาทุกคนเอ้ย
อืม
พูด ซื้อก็ซื้อเซนเนี่ยบ่แซ่บมันซื้อมาสู่กินดอกอันนี้นะอันนี้ น่าจะแซ่บน้ำหมูโอ้ยมาซื้ออันนี้มามากินน้ำหมู
ยังแนวแสบน้ำเจ้าค่ะ
<laughs> โอ้ยมันนั่นก็ ขาไก่ให้กิน
มื้อหน้าเขาจะเอาหมูผมมาขายเจ้า
ช่วยนะเอ้ยอย่ามาถือกล่องให้เจ้าด้วยอย่ากินกันเฮาก็ได้
ตั้งไว้ตี
เต็งว่ามันบ่แจงมึงถือโอ้
มีกบสูตรยังสิว่าบ่แสบตอนเลือดหมูหยอกหมูหยอกอิหยังก็ใส่เบิดทุกอย่าง กระดูกหมู ดูกหมูก็มี
มึงอีนางแผ่บ่ได้ปากมึงปากโอ้ยมันมันกินทับตามมามา <laughs> หมอยังสิฮู้ว่ะ โอ้ยอย่าบางคนก็บ่กินดอกอันนี้ฮะ โอ้ยจะโลดบ่พริกจอกพริกเจียวก็บ่มีทุกคนเอ้ย
ต้มต้มจืด
ระยะนี้มาคำโพทุกคนเอ้ย
เห็นยังนั่งบ่ทาง
อืม
อยากแห้งเลย
โอ้ยนางแพรมันสดโอ้ยตาสวด <laughs> อย่าพูดอะไรนางแพรเอ้ยกินไหม กินรถนะ
มันแสบ
มันกินแล้ว
กินแล้วแม่เจ้ากะ
โอ้อะไรนะ
อืม มาเลยคุณ
ไอ้นายนี่มาก็มาคำมาดีอลีกำลังสิอาบน้ำ
เพิ่นบ่กินเส้นเพิ่นกินแต่อันนี้อือของหมากข่อยได้นี่
โอ้ ไอ้นาย
นี่นะข่อยจะกินนี่นี่
บึ้งนะโอ้ยเดี๋ยวบ่มีมารยาทอลี โอ้
หัว เมียเราสมัคร
โอ้ มัน
อ้าวจะให้ พวกเรากินก่อนทุกคนเลยบ้าน ผักหลายสิ่งหลายอย่าง เอาปิดกล่องไปเนี่ย